น้อง Benyapha ตาเอ๋ หนาวไหมครับ วันนี้หนาวไหมคะ หนาวไม่หนาวดูนะครับใส่เสื้อกันหนาวตัวเบอเริ่มเทิมเลย วันนี้จะเอาหนมอะไรครับ เอาหนมอะไร มาดูปะดูหนมดู น้องเบนจะเลือกถูกไหมคะ วันนี้น้องเบนตัดผมใหม่นะครับทุกคน มันคืออะไรครับ
สี
เปา แมโม่เอาไหนครับ
อยากเอาไปฝากเบสบอลด้วยอยากเอาไปฝากเบสบอลด้วย
โอเค เอากี่อัน
มีอันนี้ไว้ซื้อติม
ไม่กินติมได้ไหมคะ เดี๋ยวจะไม่สบายครับ น้องเบนจะเอาขนมอะไรนะเขาเรียกอะไรครับ
ไม่
คอนเน่เอาในเลือกไม่ถูกเลยนะครับทุกคน
ให้กินดีกว่า
อ่ะน้องเบนเลือกเองนะครับ จะไปแล้วเหรอครับ